และน้ำให้พองขึ้นมา แล้วเขาจะบีบแน่นบีบแน่น
นั่นแหละ
ให้เหลือแค่เป็นอะตอม
เขาใช้เขาใช้น้ำมันใส่บอลลูนแล้วก็
เออ
เขาจะบีบ
น้ำมันไปจุด มันก็ขึ้นได้
บีบแน่น เออ
มันจะเป็นยานเหมือน
ผู้ใดว่าว่า
ยานชนิดหนึ่ง
อ่ามันย่านมาแล้วนั่น
มันจะเป็นยานชนิดหนึ่ง
ย่านมาแล้วเด้
เออ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เออ ใช่
ใช่น้ำเนี่ย
เติม
มันยังไงล่ะจับ
เติมเติม
เพิ่มเติม
ไปเข้าห่ม
บ่ต้องเขาบ่ต้องเขา
เขาเจ้าไหนเนี่ยเจ้าของสวนอยู่แล้ว
คอแห้งกินน้ำ
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำก่อน
สไปลูก
กินน้ำสไปเดอร์แมน
สไปกินสไปน้ำพ่อว่า
โอ้
ไปน้ำไอายบ
โอ่้เป็นอะไรเดียวเลย
โอ้ไอ้
แบบได้ก่อน
ไปใช้
เอาได้โดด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 ลงมา
ไปใส่กูก็บ่หนีจากมึงดอก
เก้าอี้นี่ เดี๋ยวสองคนนี่ไปกันเงียบแล้ว
เออ
เฮ้ย
เงียบแล้วเจ้าอ่ะ
กูเห็นแต่ลิงอะไรฝนตกมาเห็นตั้งเสีย
อืม
เอามืองูหัวเนาะ
เออคนมัน
มันเป็นหยังคืออยู่ได้บ่ฮึ
เอาลิงเนาะ
แต่ว่ามันอยู่ได้เด้มันเอามืองูหัวข้างเดียวนี่ฝนตกแห้ง
มึงมึงบ่จากคนมันสิ
ๆรู้แต่
คนคน